วิเคราะห์บอลจริงจัง by สมหวังครับวันเสาร์บอลเยอะมากนะครับวันนี้โอ้โห หักคัดไปคัดมาคัดไปคัดมารักพี่เสียดายน้องนะครับ ก็มีหลายคู่หลายสนามเลยเอ้าผมคัดมาเก้าตัวนะครับก็ลงล็อกที่เก้าตัวจนได้แล้วครับแล้วก็เป็นเก้าตัวที่มั่นใจที่สุดประจำวันนี้นะครับส่วนหัวกะทิเลยคัดเอาแบบ กะว่าได้ถอนกันชัวร์ๆเนี่ยก็เดี๋ยวจัดให้ในกลุ่มนะสามารถกดรับในลิงก์ที่อยู่ในช่องคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับตัวเน้นนะในกลุ่มไม่ต้องห่วงครับภาพรวมเรากำไรอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมีสองตัวเน้นๆแล้วมีบอลสดด้วยนะครับเดี๋ยวสองทุ่มเจอกันในไลฟ์ที่ช่องวิเคราะห์บอลจริงจัง by สมหวังกันได้นะครับอ่ะวันนี้เก้าตัวครับมาไล่เรียงกันทีละตัวคู่แรกเบรนท์ฟอร์ดแมนยูแมนยูเหนือกว่าครึ่งชั้นทัศนะไปเบรนท์ฟอร์ดมองว่าไม่แพ้นะครับคู่นี้คู่จากกิจกรรมแจกเสื้อด้วยนะฮะกติกาก็เหมือนที่เคยแจ้งนะพิมพ์ในช่องคอมเมนต์แคปหน้าจอส่งให้กับทีมงานในลิงก์นะครับก็รอรับเสื้อกันได้มองว่าเบรนท์ฟอร์ดไม่แพ้นะครับบอลคู่นี้ character บอลบ้านใครบ้านมันอยู่แล้วด้วยแล้วก็ถามว่าเบรนท์ฟอร์ดหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือขายนักเตะออกไปเนี่ยตอนนี้ตั้งหลักได้แล้วนะครับจากที่ดูฟอร์มการเล่นโอเคครับ สามสี่ เกมหลังสุดไม่ชนะใครแต่ว่าคู่แข่งที่พวกเขาเจอก็ไม่ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นและอีกอย่างคือทรงบอลใช้ได้ในขณะที่แมนยูเนี่ยยังเป็นบอลผีเข้าผีออกอยู่นะฮะไว้ใจไม่ได้ครับบอลแบบแมนยูเหนือกว่าใครในรอเจ๊งอย่างเดียวเพราะฉะนั้นให้ใส่เบรนท์ฟอร์ดอยุธยายูไนเต็ดเจอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบอล บอลไทยลีกบ้านเรานะครับตอนห้าโมงเย็นคู่นี้น่าเชียร์อยุธยาครับ ก็มองว่าบุรีรัมย์ไม่ใช่บอลทำเงินอยู่แล้วนะครับเรทที่เปิดออกมาเนี่ยไม่พาบุรีรัมย์ได้เฮแล้วครับมองว่าฤดูกาลนี้บุรีรัมย์ไม่น่าใครตามเชียร์บุรีรัมย์ไม่ได้กำไรครับ นี่ผ่านมาประมาณ สี่ห้า เกมเนี่ย จะเห็นได้ชัดเลยว่าบุรีรัมย์ไม่ทำเงินแล้วนะครับ ได้เฮแค่สองนัดครับพานักลงทุนเฮแค่สองนัดถึงแม้ว่าจะชนะแทบทุกนัดนะครับแต่ว่ายิงไม่พ้นกำแพงกำแพงเป็นกับดักเลยครับเพราะฉะนั้นเกมนี้มองว่าจะบุกไปเฉือนเท่านั้นเองนะครับให้เชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอยุธยายูไนเต็ดที่กำลังมั่นใจฮะ แล้วก็พลังการเจอกับลำพูนวอริเออร์ตอนทุ่มครึ่งนะครับคู่นี้ พลังการเหนือกว่าครึ่งชั้นครับน่าเชียร์ลำพูนบอลที่ยิงได้ทุกทีมนะฮะบุรีรัมย์ยัง ลำพูนยังยิงได้สองลูกเลยนะฮะเจอบุรีรัมย์เนี่ยคือเกมรุกพวกเขาสุดยอดนะฮะแต่ว่าเกมรับมีปัญหาดูแล้วเกมนี้สู้กันสนุกแน่เพราะว่าพลังการได้เล่นในบ้านแต่การที่มาเหนือกว่าลำพูนบอลที่ยิงได้แทบทุกนัดแบบเนี้ยครึ่งชั้นแพงไปให้เชียร์ลำพูนนะครับมองว่าจะเสมอกัน พาเลซกับลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลบุกไปเหนือกว่าครึ่งชั้นยังน่าเชียร์จ่าฝูงคือมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ย จะดีจะร้ายยังไงเนี่ยพวกเขาก็จะหาวิธียิงประตูคู่แข่งจนได้ หลายๆเกมเนี่ยเกมรับทำให้พวกเขาต้องออกแรงเยอะนะครับแต่สุดท้ายก็ชนะจนได้ไอ้คำว่าจนได้เนี่ยนะครับที่จะทำให้ลิเวอร์พูลบุกไปชนะพาเลซจนได้ในวันนี้ครับมองว่าลิเวอร์พูลจะทำได้นะครับกับเรทครึ่งชั้น กำลังสวยเลยครับขอเม็ดเดียวเชียร์หงแดงครับแมนซิตี้เจอเบอร์ลี่แมนซิตี้เหนือกว่าสองลูกสองชั้นนะครับก็มองว่าแพงไปครับเพราะว่าบอลของเป๊ปนาทีนี้เนี่ย ต่อบอลเยอะ แล้วก็เรทเนี่ยค่อนข้างแพงแทบจะทุกเกมนะเพราะว่าประวัติเนี่ยเป็นทีมโปรไฟล์ดีนะครับ แต่การเจอกับเบอร์ลี่ที่รับต่ำและฤดูกาลนี้เบอร์ลี่ไม่แพ้ใครขาดเลยไม่แพ้เกินหนึ่งประตูเลย บอลทีมเวิร์กแม่คือทีมเวิร์กวินัยดีกว่าแมนซิตี้ซะอีกนะครับ ผมเลยมองเกมนี้แมนซิตี้อาจจะเจาะไม่เข้าหรือชนะก็ไม่เกินสองประตูให้เชียร์เบิร์นลี่นะครับเชลซีเหนือกว่าไบรตัน ศูนย์จุดเจ็ดห้า ยังน่าใส่เชลซีนะครับมองว่าเชลซีเนี่ยวันนี้สถานการณ์ค่อนข้างกดดันนะครับแล้วก็น่าจะเอาชนะไบรตันได้เพราะไบรตันเองบอลผีเข้าผีออกส่วนเชลซีเนี่ยก็คล้ายๆกันเพียงแต่การได้เล่นในบ้านแล้วก็สถานการณ์กดดันแบบนี้มันจะทำให้เชลซีเนี่ยต้องหาวิธีเอาชนะให้ได้ครับมองว่าขุมกำลังเชลซีดีกว่าสมดุลกว่าและจะจะเบียดชนะได้ ส่วนแอตมาดริดเรอัลมาดริดเป็นตัวเน้นนะครับเดี๋ยวจัดให้ในกลุ่มนะครับสำหรับตัวมั่นใจกายารีอินเตอร์อินเตอร์เหนือกว่าหนึ่งชั้นน่าเชียร์เจ้าบ้านกายารีปีนี้มาดีมากครับกายารีเกมรุกดุดันมากก็มองว่าอินเตอร์ของคริสเตียนคิวูเนี่ยยังไม่ลงตัวนะครับ เรทแพงขนาดนี้เนี่ยมันต้องเหมือนในยุคเก่า ยุคของทางกุนซือเก่านะมองว่าจะทำได้แต่ถ้าเป็นยุคนี้ครับไม่ชัวร์ครับดูแล้วตัวดีอย่างเดียวแต่เล่นยังไม่เข้ากันสักเท่าไหร่เชียร์เจ้าบ้านครับกายารีสเปอร์เจอวูฟเป็นตัวเน้นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวมั่นใจเดี๋ยวจัดให้ในกลุ่มกดรับกันในลิงก์ได้ฮะสำหรับตัวที่ผมมั่นใจที่สุดคัดให้หัวกะทิวันละสองตัวเท่านั้นเอาละครับและนี่คือทั้งหมดครับเก้าคู่วันนี้เดี๋ยววันนี้สองทุ่มเจอกันในไลฟ์นะครับ